ไปอีบุญกระเตกกันไปที่บุเอิดแม่ที่บุเอิดตัวร้อยปีแล้วไปเอิดแต่สามพันปีเอาไปเกาะตะกี้นั่นก็ไป
โอ้เบะเบะเบะเรียนความฝันเย่
เออก็ตอบเลยสิอะไรเลยไม่ห่อเลย
โอ้
อะไรก็เลยไม่ห่อจิ
โอ้เพลงให้ลิดอีก
เอออะไรพวกกระเตกอะไรกระเตกกระตาไปนะไปเอิดเกาะกระเตกที่มีครุฑได้ที่บุเจิงกระเตกไปจะเลยไม่ห่อ
อืมอืม
พระเจ้าได้ไหนเจิงไปจะเลยไม่ห่อจะ
อืมอืม
เวงแฮริ
อืม
จอบเอิดตัวสามพันปีเอิดตัวไม่เปิดเกิด
เบี้ย
บุยเกิดอะ
บ่ขึ้นจะเกิดเนาะพี่เนาะ
เออ
เกิดบ่ได้แล้วมันบ่มีคนเฮ็ดให้
เออแม่อายุแล้วปะ แม่ทุกเจ้านะว่าอยู่ก็อยู่นะสามพันปีตัวอยู่บ่ฮอดร้อย้ปีนะแฮตัวอยู่นี่นะถูกป่ะ
โอ อืมอืม
สิเลยบ่ปากเลยแบบนี้
อืมบ่ยอกบ่ยังแล้วเศร้าแล้ว
เออบอกมายัง
แต่ก่อนหันยังบ่ทันมีเฮือนหลายอยู่นี่แต่ก่อนที่ย่างลัดธงแต่ก่อนเปรี้ยวน่ะบ่สูนไหนก็ได้เนาะอะไรเนาะ
อ๋อลูกปังเราใส่มองนี่น้ำลาดนี่ แต่นี่ฮอนนี่เลยย่างมาเบานำกันนี่ลูกปังเราว่าผู้ใด เอาให้ยังปลาดูนี่ไปน้ำลาดเราก็เลยว่าเอาเอาก็เอาละปลาใส่บางปลาดูได้นี่ป่ะ
อืม
ย่างไปละเป็นลางบางภูไม้ละเฮียเลยแล้วจะมาทิ่มหอนมอง
เฮีย ลืมพัดบ้านเลขที่เลย
เออลืมเลยเมื่อเลยโอ้ยปลาก็จะหายเลยเอาปลาก็จะ
อืม
เป็นไข้บ่สบายเลย
อืม
อืมลูกปังญาติหันใด
เออ
แน่นอนอีก
ถามแล้วนะเราถึงมาตาย เราเลย โอ้โห โดนผันเสกไปเฉาะแปะเลยไปเพาะเฉาะวางจี้มาวางกู้เลยลูกปะเพิ่มก็มากู้จี้มาวางเลย
เมียเพิ่นมาหาแล้วก็
มานะคะพี่น้อง จะเข้าหนองเบนแล้วเด้อหนองเบนกุสุมานซิตี้บ้านเฮาเด้อนี่เด้อ โอ้ย ขาจนบวมแล้วพี่น้องโอ้ย ปลาปลาปลาเขาก็น้องตั้งนี่แหละเสร็จเนาะน้องปลาที่เขาอันนั่นกันเนาะ บ่มีเสาไฟฟ้านะคะตอนนี้ ลูกทุ่งคักๆเลยค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ลอกคือกันเขาก็เด้ อ่ากกตาลลายขนาด ใครอยากได้ตาลมาปลูกมาเอาอยู่ทางนี้เด้อเบิ่งกกตาลนี่ เบิ่งกกตาลพี่น้องเอาแมคโครมาจกเอาเด้อเบิ่งนี่ ปลูกบ่ว่าเกิดเองก็บ่จัก กกตาลนี่ลายขนาดค่ะทางนี้ น้องเบน กกตาลค่ะ นาก็กว้างขนาดค่ะพี่น้องโซนนี้หันน้ำท่วมเลยพี่น้องเอ้ยนี่เด้ นาปีหันน้ำหันทะลึกจนข้ามมาถนน เจ้าเล่ก้อนหินในทางเลยพี่เอ้ย อันนี้ก็ฮอดบ้านพี่น้องแม่เพียวแล้วนี่ จะไปทางไหนจะพอเพิ่นก็จะเหนียว ก็ไปพุ่นบอกพี่เนาะ
ไปพุ่นแหละ
โอ้บอกค่อยลงอีหลีเด้เนี่ยจื้อบ่ได้เลยเนี่ยยอมรับเลยเออจื้อจื้อบ่ได้อีหลี อันนี้บ้านพี่น้องแม่เพียวค่ะ แต่บ่ได้แวะหาลาวดอก
เด้เจ้าเฮ็ดใหม่เด้
เออ นี่เนาะ
อืม
แล้วเลย
อืม หน้าต่างเรียบร้อย
เป็นที่เก็บวัตถุโบราณค่ะ แหล่งโบราณคดีโพนขาวค่ะตรงนี้เขาเรียกโพนขาวนะพี่น้อง บ้านโพนขาว น้องเบนโพนขาวเนาะโอ้ยจงลงเลย ลงเทพลงต่ำเลย โอ้ มาแต่ไซเด้เนาะ มาแต่อาบน้ำ <laughs> เขาก็เอิดโพนขาวเนาะจากนั่นเด้ประวัติคนเก่าคนแก่เด้เนาะ โอ้สวนมะเพชรเป็นไร่ๆเลยพี่น้องเอ้ย เออมะพร้าว ต้นมะพร้าวผสมต้นปาล์มค่ะพี่น้อง เร็วๆ หน้าตาบ่แม่นพี่น้องข่อยบ่ตะกี้นี่ ที่เขาซื้อมันนำเขาค่ะแม่นนะ หน้าเขาอยู่ทางใดวะ